สวัสดีครับผมพบกับทำดี ชาแนล นะครับ วันนี้เรามีเทคนิคการตัดกล้วย แบบไม่บอบช้ำนะครับ มาฝากนะครับ จะมีเทคนิคดีๆยังไง ไปดูกันเลยครับผม ครับ ปัญหาใหญ่นะครับสำหรับคนปลูกกล้วยนะครับ เวลาตัดนะครับ เครือกล้วยเนี่ยจะกระทบนะครับกับพื้นดินเป็นการรุนแรงมากนะครับทำให้กล้วยได้รับความเสียหายนะครับ แตกหักนะครับ ไม่ได้ราคานะครับพ่อค้าไม่ซื้อไปเลยนะครับ ครับ ส่วนเราจะมีเทคนิคดีๆยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้เรามาถึงกอกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เครือที่เป้าหมายนะครับที่เราจะเอานะครับ คือเขาจะมีความแก่แล้วนะครับ ครับมี ลูกสุก อยู่ประมาณ2ลูกนะครับ แต่ว่า ปัญหาคือว่า ต้นกล้วยก็จะสูงมากนะครับ ถ้า ไม่มีความเชี่ยวชาญนะครับ กล้วยก็จะ ได้รับความเสียหายนะครับ ครับเราจะเห็นต้นกล้วยนะครับ อยู่ทั้งหมด3ต้นนะครับ ซึ่ง เราจะให้เขาเนี่ย ล้มมาทางระหว่างกลางนะครับ ของทั้งสองต้นข้างหน้านี้นะครับ ให้กะระยะประมาณ1เมตร50 เซนถึง2เมตรนะครับ ให้เครือกล้วยที่เราจะรับได้พอดีนะครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ กะระยะประมาณ1.50 เมตรถึง2เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ให้เรา ฟันด้านหน้า ทิศทางที่จะให้ต้นกล้วยล้มไปนะครับ อย่าไม่ต้องฟันลึกนะครับ เพราะว่า ให้เขาค่อยๆหักลงนะครับ เขาค่อยๆลงมาแล้วครับ ใช้มือจับนะครับ เห็นไหมครับผม จากจุดที่ล้มลงมานะครับ แสดงว่าปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย ไม่มีการบอบช้ำนะครับ เห็นไหมครับ แก่แล้วนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ พื้นบ้าน กล้วยขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงค้างไว้นะครับ แล้วก็ ทำการตัดครับผม ครับตัดเขาออกจากต้นครับผม ครับ นะครับ กล้วยที่แก่สมบูรณ์แล้วนะครับ ครับ ครับผมเมื่อเราทำการตัดเครือกล้วยเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมทำลายต้นตอด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเน่านะครับ เน่าเสียของลำกล้วยที่อยู่กลางกอนะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเขาไม่สามารถที่จะ ออกลูกออกผลได้อีกแล้วนะครับ ครับลำหนึ่งจะมีแค่ เครือเดียวนะครับเครือกล้วยนะครับ นี่ครับทำลายต้นตอตัดออกเลยนะครับตัดออกจากต้นให้มันขาดออกเลยนะครับเนี่ยครับ ครับไปย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้อีกนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับทำไมถึงต้องตัดด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำไมถึงไม่ตัดด้านหลังครับ ครับเวลาที่เราจะตัดกล้วยนะครับถ้าเราฟันด้านหน้านะครับ ดูนะครับถ้าเราฟันด้านหน้า กล้วยนะครับ ก็จะค่อยๆนะครับ ล้มลงครับผม ถ้าเรา ล้มลงแล้วเนี่ย น้ำหนักก็จะไปช้าๆครับทำให้เรานะครับจับเครือกล้วยได้ทันนะครับแต่ถ้าเราฟันด้านหลังตรงนี้นะครับ กล้วยเนี่ย แรงล้มของต้นกล้วยนะครับก็จะคูณ2นะครับ แล้วก็ทำให้ต้นกล้วยนะครับล้มลงเร็วนะครับ คนที่ตัดก็จะไม่สามารถที่จะจับเครือกล้วยได้ทันนะครับ แล้วก็กล้วยก็จะได้รับความเสียหายนะครับขายไม่ได้นะครับ หรือว่ามีตำหนินะครับหรือว่าถึงกระทั่งหวีแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเรายิ่งไป ตัดสองด้านนะครับ ตัดสองด้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยิ่งจะขาดเร็วนะครับลำกล้วย นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะจับลำกล้วยไว้ได้ทันนะครับจับเครือกล้วยไว้ได้ทัน ผลงานของเรานะครับ ครับ ครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบนะครับ เทคนิคดีๆจากทำดีชาแนลนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ